ที่บ้านชนบท ยังมีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งทำหน้าที่ต้อนฝูงแกะออกไปกินหญ้าที่เนินเขาเป็นประจำทุกวัน และเขาก็ต้องนั่งเฝ้าเหล่าฝูงแกะ พร้อมคอยปกป้องดูแลไม่ให้สุนัขจิ้งจอกเข้ามาทำร้ายแกะของเขาได้ จนวันหนึ่งเด็กชายรู้สึกเบื่อหน่ายที่ต้องนั่งเฝ้าฝูงแกะเป็นเวลานานๆ จึงได้คิดหาเรื่องสนุกๆทำเพื่อคลายเครียด เขาจึงได้แกล้งร้องตะโกนออกไปว่า ช่วยด้วยจ้า ช่วยด้วยจ้า สุนัขจิ้งจอกได้มากินแกะของผมแล้ว พร้อมกับวิ่งหนีอย่างตื่นตระหนกเข้าไปในหมู่บ้าน พวกชาวบ้านได้ยินว่ามีสุนัขจิ้งจอกมากินแกะ ก็พากันละทิ้งงานการที่ทำอยู่ และรีบหยิบอาวุธต่างๆทั้งไม้ ทั้งจอบมีดและขวานเพื่อออกมาช่วยไล่สุนัขจิ้งจอก แต่เมื่อพวกเขาวิ่งไปที่ทุ่งนาชนบท ก็พบว่าฝูงแกะกำลังกินหญ้าอย่างสบายใจ และไม่เห็นว่าจะมีสุนัขจิ้งจอกออกมากินแกะสักตัว เจ้าเด็กเลี้ยงแกะเห็นเหล่าชาวบ้านวิ่งกระหืดกระหอบมา ก็หัวเราะเยาะและพูดว่า ข้าได้แกล้งหลอกคนนี่มันสนุกจริงๆ แต่พวกชาวบ้านที่โดนหลอกต่างรู้สึกโมโหเป็นอย่างมาก และด้วยความสนุกสนานคึกคะนอง เด็กเลี้ยงแกะจึงยังแกล้งหลอกแบบเดิมอีกหลายครั้ง และพวกชาวบ้านก็วิ่งออกมาช่วยทุกครั้ง แต่ก็พบว่าเป็นเพียงแผนของเด็กเลี้ยงแกะเท่านั้น จนมาวันหนึ่งได้มีสุนัขจิ้งจอกออกมาทำร้ายและไล่กินฝูงแกะของเขาจริง เด็กเลี้ยงแกะตกใจมาก รีบวิ่งออกไปร้องเรียกชาวบ้าน พร้อมกับร้องตะโกนว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย เจ้าสุนัขจิ้งจอกกำลังกินแกะของผม เขาร้องตะโกนให้คนมาช่วยจนเสียงแหบเสียงแห้ง แต่ก็ไม่มีชาวบ้านคนไหนยอมออกไปช่วยเด็กเลี้ยงแกะเลยสักคน ทั้งยังตอบเขากลับไปว่า คราวนี้เจ้าหลอกพวกข้าไม่ได้อีกแล้วล่ะ ไม่มีใครเชื่อเจ้าอีกต่อไปแล้ว เด็กเลี้ยงแกะรู้สึกเสียใจมากที่ไม่มีใครเชื่อเขาเลย ทำให้ฝูงแกะของเขาถูกหมาป่ากินจนหมดฝูง เด็กชายร้องไห้สะอึกสะอื้นพร้อมกับพูดว่า เพราะข้าไม่ดีเอง ข้าชอบพูดโกหก แกล้งหลอกคนอื่น เพราะเห็นว่าเป็นเรื่องสนุก แต่สุดท้ายการพูดโกหกของข้ากลับทำให้ข้าเดือดร้อนเสียเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่ชอบพูดโกหกเป็นประจำ เมื่อถึงคราวที่พูดความจริงก็จะไม่มีใครเชื่อ ซึ่งมีความหมายตรงกับสุภาษิตไทยที่ว่า เด็กเลี้ยงแกะ หมายถึงคนที่พูดโกหกจนเป็นนิสัย จนไม่มีใครเชื่อถือหรือให้ความสนใจกับคำพูดนั้นๆ ซึ่งหากเด็กๆ อยากให้ตัวเองเป็นคนน่าเชื่อถือก็ควรพูดแต่เรื่องจริง ไม่พูดโกหก และไม่แต่งเรื่องที่ไม่ใช่ความจริงขึ้นมาเพื่อหลอกแกล้ง ผู้อื่น เพราะหากพูดโกหกเป็นประจำ เมื่อถึงคราวที่เราพูดความจริงหรือต้องการความช่วยเหลือ ก็จะไม่มีใครเชื่อเรา ดังนั้นตัวอย่างในนิทานที่ชาวบ้านไม่เชื่อคำพูดของเด็กเลี้ยงแกะอีกต่อไป